สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอวดโฉมนะครับ ลูกแดงหล่อนะครับ ที่ไปฝากผสมกับเสี่ยเบิร์ด ส.มีสุวรรณนะครับ อันนี้เป็นไก่ที่อายุครบ สอง เดือนกว่าแล้วนะครับ ทางส.มีสุวรรณนะครับ ก็เลยส่งกลับคืนมาที่ซุ้มของผมนะครับ ส.พิชยะฟาร์มนะครับ ที่จังหวัดขอนแก่นครับ อันนี้ลูกไก่ก็สมบูรณ์ทุกตัวนะครับ ได้ลูกไก่ห้าตัวนะครับ ก็สีออกไปทางแม่นะครับ มีสีมีตัวผู้สามตัวนะครับ แล้วก็ได้ตัวเมียสองตัวนะครับ เด็กๆสมบูรณ์นะครับ อันนี้ผสมกับแดงหล่อห้าสิบล้านนะครับ ส่วนแม่ที่ผมเอาไปฝากผสมก็แม่เป็นสายกุหลาบขาว บวกกับทับตอแดง ทับตอแดงใบหยกขนมครกนะครับ ก็จะมีสาย เอ่อ ก็จะมีสีออกเหมือนเจ้าเยียแสนกลนะครับ สองตัวนะครับ สีเหลืองๆทองๆนะครับ แล้วก็มีสีขาวนะครับ สีเหมือนเจ้ากุหลาบขาวนะครับ สีเหมือนสายแม่นะครับ สองตัวนะครับ แล้วก็สีออก อ่า ออกสีเขียวนะครับ หนึ่งตัวนะครับ ตัวผู้นะครับ ก็ฝากติดตามผลงานชุดนี้ด้วยนะครับ ส.พิชยะฟาร์ม อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ลูกชายแดง อ่า ลูกของชุดฝากผสมแดงหล่อนะครับ ชุดนี้นะครับได้ห้าตัวนะครับ ไปฝากผสมกับเสี่ยเบิร์ด ส.มีสุวรรณมานะครับ ใครที่ชอบสายของเสี่ยเบิร์ดนะครับ พม่าม้าล่อนะครับ นะครับ ก็ติดตามผลงาน ฝากติดตามผลงานผมหน่อยนะครับ เด็กๆสมบูรณ์ตัวนะครับ ครับผม สวัสดีครับ